โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมเช่นเคย Moe Day อีกแล้วนะครับโอเควันนี้เราสัญญากันไว้แล้วนะครับในกลุ่มชุมชนนะครับว่าโอเคถ้ามีคนกดไลค์ skin นี้เยอะๆหรือว่าโจเซฟเยอะๆเนี่ย DM เนี่ยผมก็จะมาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนั่นเองได้เลยนะครับนะฮะก็ขอฝากโฆษณานิดนึงนะฮะใครที่สนใจจะเช่า ID ผ่าน PC นะครับผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับนะสามารถเช่าผ่าน PC ได้ผ่านคุณจิน SD เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Facebook ของคนให้เช่าไว้ให้นะครับ โอเคผมบอกก่อนนะว่าคือทางคุณจินเนี่ยเขาไม่รับให้เช่าในมือถือนะครับที่ผมเช่าได้นี่คือแบบว่ามีสิทธิพิเศษนะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยเช่าไม่ได้นะ <laughs> โอเคผมเรามาดูกันดีกว่ารูปร่างหน้าตาของ skin โจเซฟ DM นั่นเองนะ หล่อมากผู้ดีอังกฤษของเราควงไม้ มีความเท่ความเท่เฮ้ยมันตุ๊กตาแจ็คไม่ใช่เหรอ <laughs> เท่นะโอ้ยเอาวะ ID คุณดีมเนี่ยมีนาอิฟนักสืบด้วยนะครับผมไม่ได้มารีวิว ID ของคุณดีมนะฮะอยากให้รีวิวก็ไปติดตาม TikTok ของคุณดีมนะครับผมเอาจริงผมไม่ได้เล่น TikTok นะท่านผู้ชม <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเรารอดูกันนิดนึงนะครับผมนะ เอาวะเอาวะ มีการแบบปักเสื้อให้เกินเท่เกินมาดูประดับด้วยนะครับผม ประดับนี้เป็น หัวใจนะครับหัวใจพันกับปลาหมึกทอดนะอุ้ยไปว่ากินเขาเนี่ยไง <laughs> พันกับปลาอันนี้ก็ยังจะปลาหมึกอยู่นะพันกับเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งนะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับการคัดเกมของเกมกันดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างหน้าตากันสักนิดหนึ่ง <laughs> เดินจากบันไดแบบคุณชาย <laughs> ตลกนะไปเราไปกันดีกว่านะ โอเคครับผมมาเราเจอด่านแรกเป็นหมู่บ้านริมทะเลสาบโอ้โหเอาว่ะเราเจอพี่บอยด้วยว่ะพี่บอยวะพี่คาร์บอยนะท่านผู้ชมนะ <laughs> มีหมอด้วยว่ะเหมือนเขาจะรู้นะครับว่าเราเล่นเป็นโจเซฟนะครับนะเอาว่ะเขารู้ได้ยังไงอันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ น่าจะรู้แล้วแหละผมคุณดีเขาตั้งโปรไฟล์เป็นโจเซฟขนาดนั้นอ่ะ <laughs> น่าจะจับทางกันได้ครับทุกคนแต่ว่ามีโจเซฟมานะแต่เขาจะรู้ไหมว่าเราจะใช้ skin DM มาตีว่าเขาอ่ะอันนี้ก็น่าสนใจ โอเคครับผมช่วงนี้ก็เปิดเรียนกันแล้วนะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่มีเวลาว่างมานั่งดูกันตอนเช้าๆอันนี้ผมเข้าใจนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรแบบบางคนอาจจะแบบเอ้ยพี่มาทันไหมพี่แบบว่าหนูมาช้านะครับหนูมาช้านะคะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับผมมากดไลค์กดหัวใจให้ตามหลังแน่นอนนะอ่ะโอเคเราเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โหหัวใจสีทองว่ะโคตรเท่เลย โอเคกล้องอยู่ตรงนี้อันนึงนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล้องกันก่อนนะครับโอเคขยายผมเปิดกล้องอ้าวเปิดกล้องแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ตลกแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยตรงเครื่องกลางน่าจะมีคนหนึ่งนะแต่เขาน่าจะรู้ว่าไปโจเคมาก็โดนมาหนึ่งทีก่อนนะนอกันนะครับอ้าวใครเอ่ย ใครเอ่ย มีคนแอบเนียนเป็นปลากระป๋องหนึ่งคนไปท่านผู้ชมปลากระป๋องกาโลแค่ป้าเข้าไปหนึ่งทีแม่มดแล้วสองที เอาว่ะผมบอกเลยว่าโดนแน่ๆโดนแน่ๆเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเขาจะมีความพยายามว่ะพยายามมานานมันถึงเวลาไปแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะ <laughs> เฮ้ยเธอจะมาลักหลบลักหลับอยู่อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ยังไงแพทริเซียของพี่น้องแพทตัวดำแป๊กเข้าไปหนึ่งที ครับผมยังไงก็โดนไปก่อนหนึ่งทีโอ้ยอุ้ยเกิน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 ยังไงเกินอุ้ยอุ้ยไม่ทันแน่เลยไม่ทันแน่เลยแพทติเซียโอ้ยไม่เกิดเสียหายหลายแขนเลยโอ้ย เอาว่ะเอาว่ะตามมันก่อนนะอุ้ยแพทติเซียเขาไปจุบบนเรือเนี่ยเราก็แจกแผลได้อยู่นะแต่เกมนี้มีหมอนะอ้าวว่ะหายดีสุขภาพดีเลยว่ะนอกันของเราอุ้ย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 แคบแคบแคบอันเอาอุ้ยกระตุกกระตุกอุ้ยกินหล่อเกินกระตุกเกิน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงเราว่ามันถึงเวลาเอาไปไหนอะโอ้โหมาแมสตรงนี้ว่ะเราไม่อยากบิงเก็บนะไม่อยากบิงเก็บไม่อยากบิงเก็บมันเปลือง มีการหลอกแบบ75ด้วยว่ะ75 78 ชั่วโมงว่ะ โอเค ไปเราไปนั่งกันก่อนน้องแพทตัวดำมังคุดของพี่ โอ้โหเก้าอี้ก็เปลี่ยนด้วยนะครับเพื่อเราใส่ประดับหัวใจอันนี้นะผมขอเรียกเป็นหัวใจปลาหมึกแล้วกันนะ <laughs> เรียกโคตรแย่เลย <laughs> ขอเรียกเป็นว่าหัวใจทองคำนั่นเองนะครับนะก็จะทำให้เก้าอี้เนี่ยเปลี่ยนด้วยนะครับก็คล้ายๆกับพวกบอนบอนโมโนคุมะนั่นเองนะเมื่อมีประดับถึงระดับ SS นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นกล่องของขวัญของครบรอบ1ปีนั่นเองนะ ของเอมม่ากับโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับเอมม่านักสืบนะครับ อ้าวว่ะอ้าวว่ะมาแล้วว่ะหัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีเอาว่ะล้อหลอกล้อหลอกปิ๊งล้อหลอกปิ๊งอันแน่เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกิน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 เดี๋ยวมีคนมาลักเดี๋ยวมีคนมาเอาเดี๋ยวมีคนมาขโมยอุ้ยนั่นไงนั่นไงหมาเฮ้ยแมวขโมยแมวขโมยหมาอะไรแล้วแมวขโมยแมวขโมยอุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วยังจะผลักอีกนะหนอกันโอ้ยไม่ได้เร็วเราต้องไปเร็วครับผู้ชม โอ้โอ้ยฟาดหน้า โอ้ยเอาแล้วครับผมโดนแพทริเซียเล่นแล้วอ่ะเราโดนแพทริเซียเล่นแล้วอ่ะท่านผู้ชม เอาไปเขาไปแล้วว่าวิ่งฉีกแบบปึกกระดาษ A4 ไปหนึ่งทีวิ่งฉีกแบบกระดาษ A4 เลยเราบอกว่าเราไม่กลัว เอาครับจะวนตรงนี้เหรอจะวนตรงนี้เหรอ ยังไงเราไปเกิดก่อนนะเราอ่ะ เครื่องปั่นไฟเหลือทั้งหมด3เครื่องนะครับนะ ผมว่าน่าจะเหลือประมาณ2เครื่องแล้วแหละเพราะว่าอะไรนะนักปรุงน้ำหอมเนี่ยเขาปั่นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะเอาว่ะเอาว่ะกามันก่อนกามันก่อนยังก่อนนะยังก่อนนะเราอะยังก่อน ยังไงอันนี้ตีไปก่อนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าฟาดอย่าฟาด ใจดีเกินไม่ฟาดหน้าอย่างงี้ไม่ดูหลังหรอไม่มองหลังหรอ โดนโดนโดนย้อนไพ่ย้อนไพ่ย้อนเวลากลับไปตรงที่เก่าอันนี้ที่เก่าอุ้ยอุ้ยพับไม้ซ้ายขวาว่ะ เอาว่ะน้องน้ำหอมน้ำหอมของพี่ไปได้เร็วมาแล้วครับผมมาแล้วแบบนี้เราต้องตีโดนแน่นอนกระกดแตงหนึ่งไปหนึ่งทีก่อน เอาครับเพื่อนปั่นไฟระเบิดตุ้มตามไปหนึ่งทีนะจังหวะนี้ เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับเดี๋ยวไปตีรวนเกมกันหน่อยดีกว่า โอเคนั่งไปเลยจ้ะโอ้โหเก้าอี้สวยมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสยืนมองเก้าอี้คนสุดท้ายดีกว่านะครับนะ โอเคถ่ายรูปก่อนแชร์โอเคเขาลงภาพถ่ายครับ เมื่อกี้เครื่องปั่นไฟตรงนี้เสร็จนะแปลว่าต้องมี survivor 1คนนะครับเดี๋ยวเราไปตีเขาหน่อยนั่นเนี่ยนั่นเนี่ยนอกันยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นปลาแม่เหล็กไปเลยหนึ่งที ผมว่านะเดี๋ยวเขาก็มาช่วยน้ำหอมในรูปภาพถ่ายแน่นอนนะคอยดูนะ ผมบอกเลยว่าไม่รอด <laughs> เราเอาโนกันนั่งกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวไปดูน้ำหอมนะ น้ำหอมมีคนมาช่วยหรือเปล่าอันนี้เปิดหูขึ้นสวยอ่ะแบบนี้เราก็ไปตีคำน้ำหอมเลยครับ ตีคำน้ำหอมนะตีในโลกภาพถ่ายนั่นเองตอนนี้เราตีเนี่ยเสียงฟันดาบของโจเซฟเนี่ยจะมีเสียงเป็นทรายด้วยนะครับนะเท่มากเลยนะ ใครที่หา skin นี้นะครับผมบอกเลยว่ามูลค่า 8,000 บาทนะในตอนนี้ผมได้ยินมาแว่วๆว่ามูลค่า 10,000 กว่าบาทแล้วนะครับหาได้ที่ไหนเป็นเว็บของญี่ปุ่นนะที่ผมคุ้นๆนะแต่ ของคนไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เข้ามานะอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเอาว่ะเอาว่ะมีคนอยู่ตรงนี้นะจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่แอบกันอยู่แถวนี้นะ วิจะน้ำหอมว่ะเราเจอน้ำหอมมาครับท่านผู้ชม โดดลงมาก่อนเลยหมอเนี่ยจะปั่นไฟไม่ได้ครับเขาต้องมาช่วยนักสำรวจแร่นะเพราะว่าน้ำหอมเนี่ยตายแล้วนะครับ โอเค โอเคนะสำรวจแรกขึ้นมาแล้วนะอ้าวน้ำหอมไม่ตายเหรอ <laughs> นี่ก็เหมือนจริงเลย ตรงนี้ยังมีเปิร์หูขึ้นอยู่นะเราต้องโซนแถวนี้ก่อนอ้าววิ่งกลับมาก็ยังไม่เจอใครแต่ว่าเจอหมอคนนี้ก็โดนไปหนึ่งทีก่อนนะครับอ้าวว่าคุณหมอแบบนี้ก็โดนไปก่อนโดนไปก่อนเดี๋ยวเราต้องเก็บหมอก่อนนะเก็บคุณหมอก่อนอันนี้ล้อหลอกว่าจะบิงนะตรงนี้เราต้องบิงจริงแต่สลับไพ่มาก่อนสลับไพ่มาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไงก็แฟดได้ครับแฟดได้นะไปก่อนนะน้องหมอนะน้องหมอฮิวเกินนะฮิวเกินไม่ได้นะแบบนี้เดี๋ยวฮิวขึ้นมาเป็นเรื่อง <laughs> นี่ก็เป็นเก้าอี้นะครับนะโอ้โหบอกเลยว่าเท่จริงเท่จริงเดี๋ยวเรามาดูนะเราขอไปอันนี้ก่อนนะเราเขาเรียกว่าอะไรนะขอพาไปนั่งก่อน <laughs> เดี๋ยวลุกขึ้นไปได้แล้วแม่งเป็นปัญหาอีกครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดูเก้าอี้กันนิดนึงนะครับนะเปลี่ยนปีเปอร์เลย ตรงนี้ก็ไม่มีคนนะไม่มีเปิงหูขึ้นถ่ายรูปแชะผมไม่กล้ามองเก้าอี้เลยว่าเดี๋ยวจะหาว่าแบบนี่ไงโอ้โห hunter แม่งเฝ้าเก้าอี้ <laughs> ผมก็แค่อยากดูเก้าอี้ครับไม่ได้จะเฝ้านะแต่เราไม่รู้ว่า Norgan อยู่ตรงไหนนะ ผมว่าน่าจะเครื่องตรงนั้นนะเพราะเอาว่ะจุดเครื่องมาแล้วอ่ะท่านผู้ชมเป็นเครื่องตรงนั้นจริงๆด้วยครับผม โอเค confirm มาแล้วครับผมตรงนี้โอ้ว่าแล้วทำไมเขาจุดเครื่องตรงนี้มีหลุมมันเองคุณหมอก็จะตายแล้วนะเขาจะลงหลุมใช่ไหมเนี่ยอันนี้มาดิจะลงหลุมใช่ไหมอ่ะมา อยู่ไหน กลับให้อาจูโอ้โหอยู่ตรงนั้นนั่นเองนอกันครุงนายอยู่ไหนไหนของนายเนี่ยอันแน่ออกมาจากตู้เสื้อผ้า อะไรเนี่ย The Boogeyman เหรอเธออ่ะไปเกิด <laughs> โอ้โหไม่รอดนะครับนอกันนะโอเคครับเป็นไงกันบ้างในส่วนของ skin โจเคฟ DM นะครับก็อย่าลืมดูแอนิเมชันท่าทางตอนฟันหรือตอนวางเก้าอี้หรือว่ารูปร่างหน้าตาของ skin ให้ดีนะครับนะผมบอกเลยว่า skin นี้หายากแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงมากเลยไปต่อเกมที่2ดีกว่า โอเคแล้วไปต่อในส่วนของเกมที่2นะครับบอกเลยว่าเป็นเกมสุดท้ายที่ผมจะเล่น <laughs> โอ้ยเอาอะเกมนี้เราเจอน้องกาบวชด้วยน้องกาบอดนะผมชอบเรียกน้องกาบวช โอ้ยตัวปั่นไฟ3คนเลยว่ะมันจะมาแก้ทางโจเซฟอยู่เนี่ยอันนี้เราอยู่ตรงไหนอ่ะเราเหงาหรือเปล่าเดี๋ยวพี่พาไปนั่งเก้าอี้เนี่ยไม่มีคงเลยตอนนี้คือ survivor ไม่เหงาแล้วผมเหงาแทนหาคนไปเจอ ไอ้ อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้ก็ไม่มีเขาไปแอบกันตรงไหนวะ กลัวนะท่านผู้ชมเราหาคือไปเจอครับ <laughs> รอเวลาจนเกือบเที่ยงคืนเอาวะเที่ยงคืนแล้วเหรอวะ <laughs> โอ้ยคือไปแอบตรงไหนกันหมดแล้วโว้ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยเห็นชุดขาวๆไกลๆแบบนี้เป็นลูก้าก็โดนไปหนึ่งทีก่อนนะครับอ้าวครับผมอ้าวครับผมก็โดนไปหนึ่งทีก่อนของทีแบบย้ำๆไปหนึ่งทีไปเลยครับผม ผมว่าลูก้าเนี่ยเขาต้องวิ่งไปบ้านเล็กแน่เลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะ บ้านเล็กน่าจะมีคนอยู่ อุ้ยมีเปิดหูขึ้นด้วยนะท่านผู้ชมอุ้ยรอยเท้าใครเอ่ยรอยเท้าใครเอ่ยอุ้ยนักสำรวจนักสำรวจอุ้ยอุ้ยเกินจะฟาดไม้ไข่คุณรอคนนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะเราวิ่งเร็วนะยังไงแฟดเข้าไปเลยก็โดนไปหนึ่งทีก่อนนะครับ อันนี้นักสำรวจของพี่โอ้ยอยากจะวนว่าอยากจะวนมากอ๋อได้ มา ได้จะเรียบเหรอจะเรียบเหรออุ้ยโดนได้ไงวะ <laughs> เฮ้ยตอนตีนี้ก็สะใจดีนะเนี่ยแบบว่ามีเสียงทรายด้วยเท่ดีครับนะ โอ้มีออร่าออกมาจากผมโจเคสด้วยนะ น้องไบน้องบอกก็เขาไม่ช้าครับผม นี่เป็นเก้าอี้ของตัวโจเคส DM นะครับก็อย่าลืมพอสดูกันได้นะครับนะตอนนี้คือผมอยากจะหยุดดูนะแต่กลัวว่าเธอจะบอกว่าเฮ้ยทำไมเฝ้าเก้าอี้อ่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนดราม่าอีกไม่ได้เราต้องมาดูคนสุดท้ายแทนนะ ตรงนี้ก็ยังไม่มี perk หูขึ้นนะท่านผู้ชม อ้าวว่ะตรงนี้มี perk หูแล้วอ้าวนะเจอแล้วว่ะลูก้าว่ะลูก้าว่ะลูกาของพีลูกาของพีมาไปได้เร็วไปได้เร็วอันนี้จะโดดลงไปเหนื่อยเลยเลยโดดไปจริงๆว่ะเลย phase เปล่าเลย phase เปล่าเลย phase เลยว่ะเลยแบบนี้อันนี้ลูก้าช็อตอย่างนี้ก็เชอเลอร์ไปหนึ่งทีดีกว่านะ โอ้ my god ลูก้า <laughs> ลูก้าน้อยไปนั่งเก้าอี้ก่อนเลย โอเคเรามาดูรูปร่างอะแบบเก้าอี้กันแบบชัดๆแบบจริงๆกันสักทีหนึ่งดีกว่านะครับนะโอเคนี่ผมไม่ได้เฝ้านะเขาเรียกว่าขโมยนะผม <laughs> โอเคพอก่อนดีกว่าเดี๋ยวหาว่าโดนเฝ้าอีกเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไป ตรงนี้มีคนไหมยังไม่มีนะ น้องตาบอดนี่ก็ขยันเคาะอย่างเลยไม้เท้าเนี่ย เอาว่ะเจอแล้วว่ะแพ็คตีเสียโดนไปหนึ่งทีก่อนเอาว่ะ ลูก้าโอ้โหมากันทั้งกำบนว่ะโอ้โหมากันทั้งกำบนว่ะน้องตาบวชก็มาด้วยว่ะน้องตาปวดไปหนึ่งทีก่อน ไม่ได้เลยโอ้ลงมา ขึ้นมาแบบนี้ก็โดนไปหนึ่งทีโอ้โหตีไกลมากตั้งเข้าไปอีกทีนึง น้องกาบอกก็แบบนี้ก็โดนไปหนึ่งทีก่อนนะโอ้ โคตรเท่ครับผมบอกเลยว่า ผมว่า skin นี้นะได้แอบปรับให้ตีไกลขึ้นครับเชื่อผม <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นนะเกมนี้ไม่เกี่ยวนะผมว่าจะปรับให้ตีไกลไม่ตีไกลมันไม่เกี่ยวยิ่งกับกินนะท่านผู้ชม <laughs> ผมพูดเล่นนะอย่าคิดว่าเดี๋ยวปรับจริงนะอันนี้ผมพูดเล่นนะครับนะ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยลูก้ากันดีกว่านะครับว่าได้ข่าวว่าเจ้าของ ID เนี่ย เขาชอบหลานรักหลานรักอะไรเขาเรียกว่าลูกรักเป็นลูก้านะครับผมนะโอเคคือเขาอะชอบลูก้ากับ โจเซฟนะเพราะว่าผมก็เห็นผลงานบ่อยๆอยู่ โอเคคำนับไปทีหนึ่งเราจะปล่อยนายนะ เนี่ยต้องเอาใจเจ้าของไอดีเนี่ยครับจะได้เช่าได้ทุกวันครับ <laughs> นี่เช่าทุกวันเราเช่าทุกวันพอดีแห้งตายไม่มีตังกินข้าวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอย่าลงอย่าลงเฮ้ยเฮ้ยถ้าลงตีนะถ้าลงตีนะ <laughs> ถ้าลงตีนะเฮ้ยอย่าดื้ออย่าดื้อไปปั่นไฟได้แล้วไป ต้องเป็นซุปเห็ดหูหนูอยู่แล้วโอ้โหซุปเห็ดหูหนู โอ้ยถอนจังเลยโอ้โหจังซี่มันต้องถอน ถอนต้นไม้ปริบเลย อะไร ไม่ต้องมาส่งจูบข้าไม่ได้ชอบข้าไม่ได้ชอบลูกแก <laughs> เจ้าของช่องเราชอบไม่เกี่ยวข้าเฮ้ยไม่ต้องมาส่งจูบนะครับ โอ้โหไปช็อตว่ะเอาวะเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้ดีกว่านะครับนะตอนที่อยู่ในโลกภาพถ่ายเนี่ยตัวโจเซฟก็จะหล่อมากเลยนะครับนะเมื่ออยู่ในโลกความจริงเนี่ยตัวโจเซฟก็มีความแก่เดี๋ยว <laughs> มีความแบบมีความมีอายุมีความเป็นผู้ใหญ่มีความเป็นปู่นั่นเองนะครับแต่พออยู่ในโลกภาพถ่ายก็จะย้อนอดีตไปนะเฮ้ยขออภัยที่พูดคำว่าแก่นะเมโจเซฟอย่าเพิ่งตีผมนะใจเย็นๆนะ <laughs> หล่อมากเลยโอ้โหผู้ดีอังกฤษของเรานะครับนะโอเคกลับมา โอ้นี่ก็ยังจะถอนอยู่นะ <laughs> โอเคนะอยากช็อตไฟฟ้าไข่เราใช่ไหมป้าเข้าไปทีนึง อะไรมองหน้าทำไม ไม่เป็นไรไม่ต้องขอโทษปั่นไฟได้เร็ว ช็อตอีกรอบ โอ้ยเร็วๆลูกเร็วโอ้โหจะช็อตอีกรอบนึงไงใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตลกอ่ะคือตอนช็อตคือแบบมันต้องมีแบบว่าภาพสั่นเลยนะมันตลกดิ จริงตัวละครที่ผมชอบแล้วผมอวยนะเป็นหมอนะครับนะผมชอบหมอมาก็แต่ไหนแต่ไรแล้วครับนะ ไม่ได้ชอบลูก้านะไม่ใช่ชอบสิเขาเรียกว่าแบบเฉยๆเฉยๆไม่มีตัวละครที่ผมเกลียดนะไม่มี ไม่มีเลยแบบบาดามเลสอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตีแบบระยะโคตรเวอร์อย่างเงี้ยไม่มี <laughs> อันนั้นคือเราเกลียดแบบว่าเกลียดระยะตีตอน gameplay เฉยๆไงแต่ถ้าตัวละครเราก็ชอบแบบนะ เอาวะก็นี่ครับตอนรูปร่างหน้าตาตอนที่โจเซฟอยู่ในโลกความจริงนั่นเองนะ เอาวะโห มีการเสกออกมาเป็นรูปภาพว่าอ๋อเอาแทงรูปภาพไปเอง อ๋อเดี๋ยวเราพาไปปล่อยทางลับกันดีกว่านะท่านผู้ชม น่าจะเปิดแล้วนะไปได้แล้วไป เดี๋ยวเราพาไปปล่อยทางลับนะเธอ มาอ้าวการมาแล้วการมาแล้ว อยากจะเก็บเธอไว้ในความทรงจำ เรากระโดดไปก่อนเลยด้วยตรงนี้มีทางลับหรือเปล่า ไม่มีใช่ไหมไม่มี <laughs> โอเคเราไปกันต่อครับผมไปกันต่อไปกันต่อ พวกเรากลางมาจุมนุมประจุมชัยลากมากมานหาลุมไม่เจอเดี๋ยวก็โดนลิขสิทธิ์อีก <laughs> อุ้ยกลางมาได้แล้วเร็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 วมาอุ้ยเจอหลุมแล้วท่านผู้ชมโอ้เจอหลุมแล้วมาลงหลุมกัน อ๋อ ลงหลุมลงหลุม ขู่ขวัญไปหนึ่งที ชี้หน้าชี้หน้า <laughs> ลงไปได้แล้ว ลงลุ่มได้แล้ว ไม่ต้องหัวใจฆ่าไม่ได้อินกับลูกา โอ้กินทุบโชว์ไปหนึ่งที <laughs> โอเคเอาเป็นไงกันบ้างในส่วนของกินโจเคฟ DM หรือว่ากินอะไรนะจำกัดของครบรอบ3 ปีนั่นเองนะมาพร้อมกับเครื่องประดับนะครับผมนะโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ถ้าสนใจเช่าไอดีก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันจ้า
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me.